สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะจ๊ะกับรายการ ZAAB TODAY นะคะเจอกันสดๆแบบนี้เลยค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟแล้วก็ชมพู่ค่ะ
ครับผมช่วงนี้อากาศร้อนแล้วนะ
ร้อนมากด้วยนะคะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนงงไปหมดเลยเมื่อกี้อัปเดตกันนิดนึงมาทางเส้นพระรามเก้าพี่ก๊อฟ
เป็นไง
เห็นว่ารถฝั่งตรงข้ามที่จะออกไปทางเลียบทางด่วน
อ่าฮะ
รถติดมากเหลือบไปดูเหมือนมีรถ คว่ำอยู่
มีอุบัติเหตุเหรอโอ่
ใช ตอนนี้รอ้อัปเดตข่าวสารกันแล้วกันไม่รู้ว่าตกมาจากด้านบนหรือว่าพลิกคว่ำเอง
งั้นก็เผื่อเวลาด้วยถ้าหากว่าจะผ่านแถวนั้น
ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าหากว่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง
ถูกต้องแล้วค่ะขึ้นทางด่วนไปเลยก็ได้เลยไปเลยนะจ๊ะ
เออนะครับ อ่า ผมพาไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีเหตุไฟไหม้คุณผู้ชมครับไฟไหม้รถตู้โดยสารสีขาวเขาบอกว่าไหม้วอดทั้งคัน
ค่ะ อืม
โชคดีที่ว่าผู้โดยสารนะครับสามารถที่จะหนีลงมาได้ทันฮะลองชมภาพครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพตอนที่เกิดเหตุนะฮะ
อุ๊ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณสี่โมงเย็น ทางสภ.เมืองบุรีรัมย์ครับเขารับแจ้งมาฮะเขาบอกว่ามีเหตุไฟไหม้รถตู้โดยสารประจำทางบนถนนสี่เลนนะครับสายบุรีรัมย์นางรองเป็นขาออกตัวเมืองบุรีรัมย์นะฮะบริเวณแถวแถวหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งเขาก็เลยมีการประสานครับกับรถดับเพลิงเนี่ยตอนที่ลุกเนี่ยตอนที่มันลุกทั้งคันดูสิ มันน่ากลัวมากเห็นไหม
รถตู้โดยสารแบบนี้ส่วนใหญ่ปรับเป็นแก๊สหมดแล้วไหมพี่
ใช่ใช่เป็น
ส่วนใหญ่เนาะ
เอ็นจี วีอ่ะนะค้รับที่เกิดเหตุนะฮะก็อย่างที่เห็นภาพเนี่ยแหละครับไฟลุกไหม้นะฮะรถตู้โดยสารนะครับไหม้ทั้งคันนะครับเป็นรถตู้ที่มีขนาดบรรจุสิบสามที่นั่งหมายเลขทะเบียนก็
โอ
สิบขีดแปดสี่แปดหนึ่ง นครราชสีมานะครับผู้โดยสารเนี่ยมีทั้งหมดนะครับก็มีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงห้าคนรวมแล้วเป็นหกคนในจำนวนนี้นะครับมีเด็กนักเรียนอยู่ด้วยหนึ่งคนนะฮะทุกคนเนี่ยมีอาการตกใจมากๆทางเจ้าหน้าที่ครับใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับกว่าจะระงับเพลิงเอาไว้ได้ ทางนายบุญทันคนที่ขับรถตู้เนี่ยฮะเขาเล่าว่าปกติแล้วคุณผู้ชมครับเขาไม่ได้ขับรถคันนี้ แต่ว่าไอ้วันนี้ฮะเผอิญว่าคนขับประจำเนี่ยครับไม่อยู่ฮะแล้วก็ไปธุระนะครับผู้จัดการก็เลยให้ตัวเขาอะมาขับแทนฮะเท่าที่เขาทราบเขาบอกว่ารถคันนี้ยังไม่ได้รับการตรวจเช็คเครื่องยนต์เนาะเออแต่ว่าไอ้ตอนที่เขาขับจากนครราชสีมาไปบุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นนะคุณผู้ชมมันไม่มีสิ่งปกติผิดปกติเกิดขึ้นนะแต่ว่าไอ้ขาขากลับเนี่ยสิที่จะเดินทางจากบุรีรัมย์มาที่นครราชสีมาเนี่ยอยู่ๆฮะมันเกิดควันดันขึ้นมาจากเครื่องยนต์
อ้าว
ขึ้นมาเยอะมากสุดท้ายคนขับเนี่ยครับเขาบอกตัดสินใจครับที่จะจอดรถแต่มันไม่ทันครับ มันมีเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาก่อน
อืม
ตัวเขานะพยายามตั้งสตินะฮะรีบเปิดประตูให้ผู้โดยสารเนี่ยรีบลงไปเขาบอกว่าเคราะห์ดีนะประตูมันดีเปิดปุ๊บมันเปิดได้ปั๊บเลยเออก็เลยหนีกันได้ทัน
ค่ะ
นะครับหลังจากที่ลงมาแล้วเนี่ยฮะได้ยินเสียงระเบิดนะดังขึ้นเป็นระยะนะ
อุ๊ย
เออเขาบอกปุ้ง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 แบบนี้เลยนะฮะรถตู้คันนี้ครับ เป็นรถที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นแก๊ส เอ็น จี วี
อืมนั่นไง
อย่างที่ผู้บอกไว้
ค่ะ
นี่แหละนะฮะเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ใช้คันนี้จนคุ้นชินอ่ะ
ค่ะ
เออก็ไม่ทราบจริงว่ามันเกิดเพราะอะไรแต่ผู้โดยสารเล่าแบบนี้ผู้โดยสารเล่าน่าสนใจฮะ เธอบอกว่าก่อนขึ้นรถได้ยินคนสองคนพูดคุยกันว่าเอ๊ะเหมือนรถคันนี้ มันมีอะไรบางอย่างต้องเปลี่ยน
อ๋อ ได้ยินคนขับคุย
ได้ยินได้ยินคุยกัน
อ๋อ
แต่เธอก็ไม่เข้าใจว่าสุดท้ายทำไมยังขับออกมาแบบนี้
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมีการตรวจนะฮะว่าสาเหตุเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร
อันตรายมากเลยนะคะ
อ่า
คือมันหลายสาเหตุด้วยตอนนี้ไม่ได้ดูแลให้ดี แล้วก็อากาศบ้านเราเนี่ยร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วเวลาไปถนนบ้านเราก็ไม่ได้เรียบนึกออกมาพี่ก๊อฟเวลาไปเจอหลุมกระแทกหรือว่าโดนกระแทกอะไรหนักๆเนี่ย
อืม อืม
เราก็ไม่รู้ว่าความบุบความกระเทือนของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
เนี่ยโดยเฉพาะพวกรถที่แบบว่าใช้พวกแก๊สอะไรอย่างเงี้ยนะ มันต้อง ดูเป็นพิเศษ
ถ้าหนูเลือกได้หนูก็จะไม่ค่อยนั่งอ่ะพี่ก๊อฟ
ใช่ไหม
จริง มันก็น้อยครั้งเวลาไปต่างจังหวัดต้องมีรถตู้มารับเราเวลาไปงานอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ก็เรากลัว
อันนั้นก็ยังโอเคหน่อย
เรากลัว
แต่รถตู้โดยสารแบบที่เป็นสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเราเข้าใจคนที่แบบว่าในงบที่ต้องกลับต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็พยายามเลือกในในเส้นทางที่เขา
โอ้โหดูสิ
มีการดูแลรักษาดีๆก็แล้วกัน
แต่เมื่อกี้นะตอนที่ไฟลุกทั้งคันนะโหน่ากลัวมาก
แล้วมันระเบิดพี่ก๊อฟบอกมันระเบิดหลายทีอ่ะ
อืม
แล้วน่ะพี่ก๊อฟบอกว่าดีนะประตูเปิดได้เร็วอ่ะ แล้วคิดดูถ้าประตูเปิดไม่ได้อีกล่ะ
ใช่ เออ
ก็จะซ้ำรอยอีกหรือเปล่า
เออ
โอ้ไม่อยากให้เกิดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจ้าของเจ้าของอู่หรือเจ้าของรถที่ให้บริการต้องมีความรับผิดชอบเยอะๆเนาะพี่ก๊อฟเนาะ
ใช่
เอาไปตรวจเช็คอะไรหมดหมดอายุก็ต้องเปลี่ยน อืม อ่ะส่วนใหญ่เราจะเล่าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เป็นรถจักรยานยนต์เอ่ยรถเอ่อรถเก๋งชนกันบนท้องถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
นานๆครั้งจะเป็นเหตุการณ์รถไฟกับรถยนต์
อืม อืม
มาอีกเคสหนึ่งแล้วคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นรถไฟชนรถเก๋งนะคะ เสียหายพังยับเลยค่ะ โชคดีคนขับรอดตายปาฏิหาริย์คุณผู้ชมค่ะเอาไปดูคลิปกันก่อนค่ะ เนี่ยค่ะเหตุเกิดนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ตอนประมาณหนึ่งทุ่มค่ะสภ.บางละมุงค่ะได้รับแจ้งเหตุมีรถไฟชนกับรถเก๋ง บริเวณทางรถไฟภายในซอยเขาตาโลนะคะนี่ดูดูไปด้วยนะ
ครับนี่เนี่ยคืออันนี้คือเขาอยู่ระหว่างรางแล้วใช่ไหมคันนี้
อยู่ระหว่างรางเลยค่ะคือรถมันติดพี่ก๊อฟไปไหนไม่ได้
โอ้โห โอ้ย โอ้ย
โดนค่ะ เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจขับไปขวางหรือว่ารถเสียกลางเลนแต่อย่างใดนะคะ
อืม ครับ
แต่ด้วยความที่การจราจรมันติดขัดแล้วบังเอิญรถเขาไปอยู่ตรงที่ไม้กั้นมันลงพอดีจริงๆตามจุดมันต้องมีเจ้าหน้าที่เนาะ
ใช่ใช่
โอ้นี่แปลกใจจังเลย
แล้วก็เอาจริงนะคือคือเวลามันมีพวกไฟแดงหยุดอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นไปได้อะมันมันยังไงมันต้องเว้นไว้อะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ด้วยความที่รถมันน่าจะค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไปทยอยไหลไปคือมันไปไหนคือถอยก็ไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้ไปก็ไปไม่ถึงอย่างเงี้ยพี่กอฟ
เราต้องเราเราเราต้องระวังเป็นพิเศษเลยพวกทางพวกนี้อย่าไหลตาม
ก็เลยเกิดเหตุการณ์
คือมันอาจจะเกิดอย่างเงี้ยเออมันต้องเว้นไว้ไง
เว้นไว้ ก็คือต่อให้มันรถติดอ่ะอย่าเพิ่งไปคล่อมตรงรางมันอ่ะคันหน้าไปไปก่อนเราก็รอ
ใช่ โอ
เพราะข้ยับไปยังไงรถมันก็ไปไม่ได้อยู่ดี
จริง
ถูกไหมฮะเป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะหลังได้รับแจ้งนะก็ไปที่เกิดเหตุแล้วค่ะตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ภัยค่ะตอนนั้นนะที่ไปถึงประชาชนไทยมุงอ่ะ ดูเหตุการณ์อยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณผู้ชมก็พบรถที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นรถเก๋ง
ครับ
เอส ยู วี สีแดงทะเบียนหนึ่งขอไข่ชกเชอสี่เจ็ดสองห้ากรุงเทพนะคะ
หูยับเลยอ่ะ
บี้แบนเลยคุณผู้ชมเนี่ย้
โอ
พังเสียหายทั้งคันเลยค่ะ คาอยู่บนรางรถไฟ ถัดไปห้าสิบเมตรพบหัวจักรรถไฟเครื่องยนต์ดีเซลหมายเลขห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์จอดสงบนิ่งอยู่ค่ะด้านหน้าก็มีร่องรอยการถูกชนได้รับความเสียหายเล็กน้อยเพราะรถไฟอะเนาะ
ครับ
เหล็กนะคะชนไปแต่รถเก๋งเนี่ยพังยับเสียหายทั้งคันเลยค่ะ ทีมกู้ภัยก็เลยได้ทำการตรวจสอบนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายค่ะก็คือคนขับรถเก๋งคันนี้นี่แหละต่อมาทราบชื่อนะคือนายไกรวิทย์หิรันเอื้อวรากุลค่ะอายุสามสิบหกปีอาชีพโค้ชฟุตบอลอิสระปัจจุบันเป็นโค้ชสอนฟุตบอลให้กับเยาวชนอะคาเดมี่แห่งหนึ่งในเมืองพัทยาค่ะคุณผู้ชมได้รับบาดเจ็บนะคะศีรษะแตกแล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงนะคุณผู้ชมพี่ก๊อฟยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยค่ะ
อืม อืม อ๋อครับ อืม
ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะนะคะ
ครับ
ก็มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงต่อไปนะคะ เจ้าของเจ้าของรถคนขับเนี่ยนายไกรวิทย์เล่าว่า ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับที่พักค่ะ
อืม
พอมาถึงที่เกิดเหตุก็เป็นจุดตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ เป็นทางรถไฟเป็นทางตัดทางข้ามรถไฟนะคะขณะนั้นการจราจรติดขัดอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะมันติดไปบนถนน
อืม
ทั่วไปเลยนะคะเคลื่อนตัวได้ช้า แล้วระหว่างที่กำลังเคลื่อนตัวไปจะข้ามทางรถไฟปรากฏว่าสัญญาณไม้กั้น มันลดไม้ลงมาเลย
อืม
ลดลงมานาทีนั้นเขาเขาเห็นแล้วล่ะเขาก็พยายามจะขับเดินหน้าถอยหลังพยายามจะออกจากทางรถไฟแล้วแต่มันไปไหนไม่ได้เพราะรถมันติด
ไม่แล้วก็มันไปยากแล้วเพราะมันโดนกั้นทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะใช่ไหม
แล้วเขาก็บีบแตรนะบีบบีบแตรพยายามขอความช่วยเหลือคันหน้าไปขยับอีกหน่อยได้ไหมหรือใครจะช่วยเขาหน่อยได้ไหมมันขยับไม่ได้จริงๆคันหน้าก็ไปืไม่ได้คุณผู้ชมไม่สำเร็จสุดท้ายได้ยินเสียงหวูดรถไฟเข้ามาใกล้ใกล้เรื่อยๆค่ะสัญญาณเตือนดังสนั่นเลยตอนนั้นในใจก็คิดว่าเอาแล้ว
เออ อ ม
โดนชนตายแน่ๆเลยเขาคิดอย่างนี้เลยนะต้องโดนรถไฟพุ่งชนแน่ๆเลยเอายังไงดี
เออ ครับ
จะเปิดประตูรถวิ่งหนีลงไปและสละรถคือตอนนั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากเขาบอกมันเร็วมากหรือยังไงดีเสี้ยววินาทีสุดท้ายตัดสินใจหักพวงมาลัยไปทางขวาให้สุดเลยเพื่อให้รถไฟเนี่ยพุ่งชนได้แค่ด้านท้ายของรถ
เออเออ อืม อ๋ออ่าแบบตามภาพเมื่อกี้นะ
แบบนั้นเลยค่ะพยายามหักไปด้านด้านขวาให้สุดเพื่อให้อยู่เหลือแค่ท้ายอะเอา
เออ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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยหักมาอืมอืมอืม
แต่ก็ไม่พ้นอยู่ดีค่ะเนี่ยก็เลยได้รับบาดเจ็บแล้วก็รอดชีวิตมาอย่างปาฏิหาริย์เลยนะคะอีกฝั่งหนึ่งคนขับรถไฟคุณผู้ชม
ครับ
นายธวัชชัยอายุสามสิบเก้าปีนะคะเขาบอกว่ารถไฟคันนี้นะกำลังจะไปที่จังหวัดระยองมาถึงที่เกิดเหตุก็เห็นแล้วล่ะมีรถเก๋งจอดขวางทางอยู่บนทางรถไฟตอนนั้นเปิดหวูด
เออ
ส่งสัญญาณหลายครั้งละคิดว่าไม่ทันแน่ๆเหมือนกัน
เออเออ
ก็เลยตัดสินใจเบรกกระทันหันแต่รถไฟด้วยความเร็ว
ใช่
เบรกสุดตัวยังไงความเร็วก็ยังชะลอได้ไม่เต็มที่นะคะ
มันต้องใช้ระยะในการเบรก
ใช่แล้วค่ะก็พุ่งชนเลยเบื้องต้นตำรวจก็ได้มีการทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ต้องมีการลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็จะมีการเรียกฝ่ายผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและฝ่ายคนขับเนี่ยมาทำการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งจะได้ทำตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
อืม
เนี่ยตอนนี้คุณผู้ชมฟังแล้วคิดเหมือนกันไหมณจุดที่มันมีรางรถไฟส่วนใหญ่ตรงเนี้ยมันควรจะมีเจ้าหน้าที่ไหมโดยส่วนใหญ่หรือว่ามันจะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าสมมติว่ามีเจ้าหน้าที่เห็นว่าเอ้า
อืม อืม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 
มันติดอยู่มีการสื่อสารกับทางรถไฟได้ไหม
มันต้องมาเคลียร์รถไอ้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 เรื่องการสื่อสารที่รถไฟมันค่อนข้างยากจริงๆแล้วอะ
มันไม่ได้มีทุกจุดเนาะเราเข้าใจรางรถไฟบ้านเรามันผ่านถนนเยอะมากเลยคุณผู้ชมที่เราเห็นกันนะนะ
อืม แล้วก็เอาจริงแล้วเนี่ยคือตามกฎหมายเนี่ยถ้าเกิดรถไปขวางรางแบบเนี้ยคือต่อให้รถรถไฟเขาชนไปเนี่ยเขาก็ไม่ผิดนะ
ใช่
อืม
แต่เนี่ยคือคนขับก็ไม่ได้รู้ว่ารถไฟจะมากี่โมงมันไม่ได้มีบอกว่าอีกยี่สิบนาทีรถไฟจะมาถึงจุดนี้นะถูกไหมมันไม่เคยมีเตือนแบบนี้อยู่แล้วเหมือนมันรถมันติดมันก็ไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยแต่อย่างที่พี่ก๊อฟบอกเห็นด้วยหลังจากนี้ถ้าดูข่าวนี้ก็เว้นระยะซะ
อืม อืม ดีกว่า
ไอ้ตรงที่มันเป็นทางรถไฟ
ดีกว่า
ไอ้คนข้างหลังก็ไม่ต้องใจร้อนมีเว้นแค่นี้ไม่ต้องไปบีบแตรให้ละให้เขาข้ามไปอยากไปไปก่อนเลยพวกแซงไปเลยแล้วไปคล่อมไว้เลย
จริงๆจริง ผมผมนี่เป็นคนหนึ่งเลยนะถ้าหากว่าขับรถแล้วจะผ่านรางรถไฟเนี่ยผมจะชะลอ
ดูก่อน
แล้วผมจะมองซ้ายมองขวา
คิดเหมือนกัน
แล้วผมก็แบบอ่ะถ้าไม่มีผมถึงจะไปนะ
ใช่
เออผมจะไม่แบบว่าค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันอันตรายจริงๆแล้วด้วยความเคารพนะครับพี่คือเนี่ยผมว่าจริงๆอ่ะตอนที่พี่ลังเลอยู่อ่ะพี่วิ่งหนีเอาชีวิตรอดก่อนดีกว่าอันนี้อันตรายจังเลยอ่ะ
ดูหนังเยอะอ่ะมันหลอน เนาะเขาก็คงคิดว่าจะเอายังไงดีเสี้ยววินาที
เข้าใจแหละเออมันแบบเออมันมันมันการตัดสินใจมันแบบมันอาจจะไม่พร้อมนะตอนนั้น
เขาอาจจะลุ้นนะว่าน่าจะพอขยับได้ไปเรื่อยๆแบบอาจจะแบบขยับได้อีกนิดๆแล้วพ้นอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาชีวิตรอดไว้ก่อนพี่จริงๆเพราะในสุดท้ายก็บาดเจ็บใช่ไหม
เออศีรษะแตกแล้วก็มีแผลถลอกแต่รถนี่สิพังยับเลย
เออ อืม
อืมน่ากลัว
อ้าวไปกันต่อฮะไปที่เหตุการณ์ของรถเก๋งเทสลาสีขาว
อ๋อ ได้ตามข่าว
<laughs> พอพูดถึงเรื่องนี้ทุกคนจะอ๋อกันหมด
โอ้โหฟ้าเฟี้ยวฟ้าวเหลือเกิน
นะฮะ เออผมว่าคงไม่ต้องไปท้าความอะไรแล้วล่ะนะกรณีที่เขาไปขับปาดไปปาดมาหวังให้เกิดอุบัติเหตุกับผู้หญิงที่ขับอยู่บนถนนวันนั้นนะฮะล่าสุดครับถูกแจ้งข้อหาแล้วนะฮะแล้วก็ศาลก็มีการสั่งจำคุกหนึ่งเดือนครับไปดูรายละเอียดกันฮะ
ค่ะ อืม
เอาล่าสุดนะครับทางพนักงานสอบสวนนะครับแจ้งข้อหาครับบอกว่าขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นนะฮะแล้วก็มีการครับยึดรถยนต์คันดังกล่าวไว้เป็นของกลางชั่วคราวต้องรอจนกว่าศาลจะพิจารณาเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับ คนที่ขับนะฮะที่เขาบอกเขาไม่ได้เป็นเจ้าของใช่ไหม
ค่ะ
เออนายปิติพัฒน์เนี่ยฮะเขาให้รับนะฮะให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาที่สำคัญใบขับขี่หมดอายุด้วย
เอ้า
โดนเพิ่มไปอีกโดนปรับไปอีก สองพัน บาทนะครับก็จะมีการส่งนัดฟ้องนะฮะต่อศาลแขวงดุสิตซึ่งต่อมาครับเวลาเที่ยงนะฮะของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนครับพนักงานสอบสวนก็ได้นำตัวนายปิติพัฒน์ฮะมาส่งฟ้องที่ศาลแขวงดุสิตเขตดุสิตนะครับหลังจากที่มาถึงแล้วเนี่ยนายปิติพัฒน์ก็ให้สื่อมวลชนนะฮะได้สัมภาษณ์เขาบอกอย่างนี้ครับ ตัวเขาเองเนี่ยนะฮะได้มีการร้องขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจประสานกับทางคู่กรณีเพราะว่าอยากจะกราบขอโทษคู่กรณีและครอบครัว ตัวเองเนี่ยรู้สึกผิดเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ ทางคู่กรณีปฏิเสธที่จะพบ เขาก็เลยขออนุญาตครับขอใช้พื้นที่ตรงนี้นี่แหละ เล่าถึงไทม์ไลน์หน่อย ที่สื่อและสังคมเข้าใจเขาผิดว่าเขาอะมีเจตนาที่จะหลบเลี่ยงความผิดหลังจากที่เกิดเหตุตามภาพนี้ไปแล้วนะเอาฟังเขาหน่อยฟังเขาหน่อย เขาบอกเหตุครับเกิดวันที่สิบสามพฤศจิกายน คลิปนี้ลงวันที่สิบสี่ หลังจากนั้นพอวันที่สิบห้า ตัวเขาเองอ่ะก็มารายงานตัวแล้วนะ แต่วันที่สิบหก เขาต้องไปแอดมินเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าเกิดความเครียด วันที่สิบเจ็ดฮะเขาให้ทนายครับนำรถ มาส่งมอบให้กับตำรวจ จนถึงวันที่สิบแปดครับก็เข้ารับทราบข้อกล่าวหา วันที่สิบเก้าก็มาศาลเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนเขาบอกว่าเป็นไปตามกระบวนการนะ
ค่ะ
เออเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบเลี่ยง เออเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรดฟังเขาด้วย แล้วสาเหตุล่ะมันเกิดจากอะไร เขาบอกว่ามันเกิดจากว่าวันนั้นน่ะทะเลาะกับแฟนครับไปกับแฟน แล้วก็เปิด จี พี เอส เนี่ยมันเหมือนแบบมันมีการบอกทางผิด อารมณ์มันก็เลยฉุนเฉียวขึ้นมาเลย คู่กรณีไม่ได้ทำอะไรเขานะแต่เขาโมโหแฟนเขาทีนี้พอดีว่าเขาอยากจะเลี้ยวขวา เออพอดีมันผิดทางไงนะฮะอยากจะเลี้ยวขวาจะแยงเข้าไปอ่ะแต่คู่กรณีอ่ะไม่ยอมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ตอนนี้เห็นแล้วเฮ้ย จี พี เอส ผิดหรืออะไรยังไงก็เปล่าเนี่ยเออนะเขาก็เลยแบบเนี่ยก็จะไปทางขวา เนี่ย คู่กรณีไม่ยอมเพิ่งทะเลาะกับแฟนมันก็เลยขึ้น
อืม มันทางด่วนพี
เอ่ อมันขึ้น มันเลยคุมตัวเองไม่ได้
อุ้ย ต้องเอาแฟนมาสัมภาษณ์ไม่มาสอบสวนด้วยไง คือเหตุผลมันจริงหรือเปล่าไง
เออแม่ไม่แล้วคนเราเวลามันขึ้นนี่มันขึ้นนานอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้อะพี่หนู
เพราะเนี่ยปาดอยู่นานมากนะ
แหม เราคิดในใจเวลาเราเป็นผู้หญิงเนาะเวลาเราเจอแฟนที่แบบอารมณ์ร้อนอะ หนูกลัว
อืม
ขนาดแบบตรงท้องถนนยังขนาดนี้แล้วเวลาแบบทะเลาะเรื่องอื่นขึ้นมาทำไงอะพี่
จริง เอออ้าว แต่เขาก็บอกว่าอยากจะกราบขอโทษคู่กรณี
อ่ะ ค่ะ
ที่แสดงกิริยาที่เป็นภัยต่อสังคม หลังจากนี้ จะไม่แสดงพฤติกรรมแบบนี้อีกไม่ว่าจะกับใครทั้งสิ้น
ก็เตือนสติตัวเอง
เขาจะปรับตัวใหม่
ค่ะ
และกราบขอโทษ รถเทสลาที่มีสีเดียวกับเขาด้วย
โดนเหมาเหรอ ฮะกลัวโดนเหมาว่าแหมแบบขับอย่างนี้ทุกคันหรือเปล่า
เหรอ
ไม่เกี่ยวมันคันพี่คันเดียว
เออแล้วขอโทษกลุ่มรถ อี วี ด้วย ที่ทำให้คนมองไม่ดี
ขอโทษไว้ก่อน
พี่ พี่ขอโทษแค่คันนั้นน่ะ
เออกับ
ที่พี่ทำแบบนั้นน่ะ
กับสังคมพอแล้ว
อันนั้นน่ะแล้วก็ขอโทษสังคม
อืม
ที่พี่ทำแบบนี้นะครับอ่านะฮะหลังจากนี้นะครับเอ่อก็พนักงานสอบสวนนะฮะเขาก็มีการส่งสำนวนสั่งฟ้องครับนะข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็มีการยึดรถยนต์คันนี้เอาไว้
ค่ะ
สุดท้ายครับทางศาลแขวงดุสิตนะครับพิพากษาดังนี้ฮะ ก็เนื่องจากว่าสารภาพนะครับก็เลยลดลดโทษไปกึ่งหนึ่ง
ค่ะ อ่า
มีหนึ่งครับ จำคุกหนึ่งเดือนปรับ ห้าพัน บาท
ค่ะ
โทษจำคุกเนี่ยรอลงอาญาหนึ่งปีก็คืออย่าทำผิดซ้ำอีก
อืม ก็ดูความประพฤติ
ไม่งั้นเข้าคุก
ค่ะ
นะครับสองฮะคุมความประพฤติหนึ่งปี
อืม
สามครับต้องมารายงานตัวนะครับสี่ครั้ง แล้วก็ต้องบริการสังคมสิบสองชั่วโมง
อืม
นะฮะ ต่อไปก็คือพักใบอนุญาตขับขี่หกเดือน
ค่ะ
ก็คือขับรถไม่ได้ นะครับและข้อสุดท้ายคือริบรถยนต์ของกลางเอาไว้ก่อน เขาบอกไม่ให้รถเขาด้วยใช่ไหม
ก็ต้อง ไม่ใช่ด้วยเป็นของเต็นท์หรือเปล่าไม่รู้เพราะช่วงแรกกับเพจ
อืม
เอ่อเพจปิดหนีไปเลยเพราะว่าคนเอารถทัวร์ไปคว่ำในเพจไงเพราะตอนแรกมีการตอบโต้ไงพี่ก๊อฟที่คนบอกว่าทำไมขับรถอย่างนี้อย่างนี้โอ้เจ้าของเต็นท์ขับรถเฟี้ยวมากเลยเขาเข้าไปโต้ตอบว่าขอบคุณมากนะครับที่ชม
อืม
เพจโดนถล่มที่พี่ก๊อฟปิดเพจหนี
เขาตั้งอัตโนมัติไว้เหรอ
น่าจะตอบเองแหละ
อัตโนมัติ
ช่วงแรกอะยัง
เอไอ ว่างั้น
ยังเฟี้ยวอยู่
โอ
แต่ก็ปิดเพจไป้ละเต็นท์นั้น อันตรายค่ะจะบอกว่ามันมันมันสื่อให้เห็นถึงอะไรรู้ไหมการควบคุมสติและอารมณ์
จริง
ทีนี้มันไม่ได้แค่ในท้องถนนละมันอาจจะนึกถึงแบบแล้วถ้ามีครอบครัวล่ะ ลูก
อืม
แฟนถ้าถึงเวลาปี๊ดแล้วมันคุมอารมณ์ไม่ได้อะอันตรายนะพี่
และโชคดีมาก ที่คันที่เขาไปปาดหน้าปาดหลังเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ใจเย็นเหลือเกิน
หนูว่าเขากลัวอยู่เหมือนกันนะผู้หญิงคันนั้นเขาคงแบบเฮ้ยดูมันทำดิดูมันทำจริงๆ
คือถ้าเกิดไปเจอคันที่ไม่ได้ใจเย็นไม่ได้กลัวแบบนี้ถ้าเป็น คนเลือดร้อน และเผอิญ มีอะไรอยู่
มีอาวุธอยู่ในรถอ่ะพูดไปเลยหนูว่าจังหวะที่จอดนานๆอ่ะถ้าเจอคนเลือดร้อนอ่ะป่านนี้ลงไป
โอ้โห จริงๆพี่
จงจังแล้ว
จริงๆ
อันตราย
เออมันจะไปกันใหญ่ครับ
นะถ้าเกิดว่ามีการลงโทษแบบนี้แล้วนะคะขอให้เป็นเคสให้พี่เป็นเรื่องสอนใจให้มีสติและกันหลังจากนี้ก็ทำอะไรก็มีสติถ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จะดีมาก
แต่เอาจริงนะโดยรวมนะข่าวเนี่ยคือพอมันต้องมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเองแล้วคนรอบข้างนะ
ค่ะ อืม
เหมือนตัวเตือนเราว่าถ้าหากว่าเราทำผิดอ่ะคือนี่มันเห็นอยู่ว่าทำผิดไง
ผิด
เราต้องรีบมีสติเลยนะโอ๊ยอ๋อเราผิดนี่หว่าเราก็ต้องรีบจบทุกอย่างมันไวอ่ะ
ไม่ใช่ อืม
นี่มันคุณคุณผิดเห็นเห็นนะคุณยังจะไปต่อความยาวสาวความยืด
เนาะอ่ะควบคุมสติและอารมณ์ให้ดีเพราะว่าเห็นหลายคนหลายเคสเหลือเกินที่เวลาอารมณ์ขึ้นแล้วลงยากขึ้นง่ายแต่แบบลงยากนะมาขอโทษทีหลังอาจจะไม่ทันแล้วนะคะอีกหนึ่งเรื่องน่ากลัวมากคุณผู้ชมโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่แบบว่าอยู่คนเดียวในคอนโดแล้วไปเที่ยวกลับมาอย่างเงี้ยมีคนเดินตาม
อืม ครับ อืม อืม
จ้องจะทำมิดีไม่ร้ายโชคดีเธอไหวตัวทันนะคะลงมาให้รปภที่คอนโดช่วยเอาไว้ได้ไปดูภาพกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ เนี่ยค่ะนี่คือผู้เสียหายนะคะเขาก็เหมือนเรียกบริการรถมอเตอร์ไซค์กลับมาที่คอนโดผู้ก่อเหตุเห็นเดินตาม
ครับ
ผู้เสียหายก็ไม่ได้เอะใจอะไรเหมือนไปเที่ยวมาเนาะเดินเอียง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 นะ
เออเออ เออเออใช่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 
น่าจะมึนๆอยู่เขาก็คิดว่าคนเนี้ยอยู่คอนโดเดียวกัน
อ๋อ
น่าจะเป็นสมาชิกเพื่อนบ้านที่อยู่คอนโดเดียวกันเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร น่าจะเป็นคอนโดแบบค่อนข้างส่วนตัวเนี่ยนะมีการ
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าลิฟต์เดินตาม
วิเดินตามแบบ
เธอแปลกใจว่าทำไมเดินตามเข้าไปเธอเลยไม่เปิดประตูห้องพี่ก๊อฟ
ตลอด เฮ้ยจะเฮ้ยจับตัวด้วย
คุณผู้ชม ใช่เธอไม่เปิดประตูห้องเสร็จแล้วเธอเดินกลับมาที่ลิฟต์กดลิฟต์ลงไปข้างล่าง เนี่ยแล้วก็เริ่มมีการมาจับตัวลวนลาม
เฮ้ย
ผู้หญิงงงเลยอะไรกันเนี่ย
ครับ
น่ากลัวมาก
เฮ้ย
เนี่ยค่ะดีว่าไม่เป็นอะไรนะคะดีว่าไม่เผลอไม่ได้สังเกตแล้วกดเปิดประตูห้องเข้าไป เนี่ยเธอลงมาละเดินไปหาคนช่วยละ และเจ้าคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ฮะ
หนีออกไปนั่น
อุ้ย
ดูสิน่ากลัวไหมล่ะ เพจเจ๊มอยวีบวกนะคะนำมาโพสต์เตือนภัยไว้นะคะเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้เสียหายนั่งไรเดอร์กลับตอนประมาณตีสี่ไปเที่ยวมานั่นแหละตีสี่นะ ถึงทางเข้า คนขี่รถจักรยานยนต์แซงช่วงทางเข้าคอนโดผู้เสียหายก็ไม่ได้แปลกใจคิดว่าอยู่คอนโดเดียวกันนั่นแหละ หลังจากนั้นน่ะดักรอเดินตามเข้าไปในลิฟต์จนขึ้นไปบนชั้นที่ผู้เสียหายอยู่ผู้เสียหายเอะใจเข้าลิฟต์มาใหม่กดลงไปข้างล่างดีกว่าเขาก็เดินกลับตามอีกพยายามลวนลามดีว่ามีสติอยู่นะคะ ให้รปภช่วยเหลือค่ะคนก่อเหตุ ขี่รถหลบหนีไป ตอนนี้ผู้เสียหายนำหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ เขาบอกว่าเวลาเราไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยคลิปข้างนอกก็จะมีเยอะนะเขาเด็กเนี่ยเขาจะสอนเลยนะพี่
โอ้
ให้หัดสังเกตถ้ารู้สึกมีคนเดินตามแบบผิดปกติให้หัดสังเกตแล้วอย่าเปิดประตูห้องเด็ดขาดให้พยายาม
เออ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 
หาจังหวะหนีหรือหาให้คนช่วยเหลือ
ใช่ใช่
เนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็โชคดีสังเกตนะเฮ้ยตามมาแปลกๆถ้าเธอเผลอเปิดประตูห้องโดนผลักเข้าไป
จริงแล้วมันล็อกห้องนะ
มีอาวุธหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ใช่กรณีแบบนี้ก็ได้เธอสังเกตเธอแปลกใจเลยเดินกลับเข้าลิฟต์เหมือนเดิม
แล้วตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่น่าใช่คนไทยเนาะ ต่างชาติใช่ไหม
ใช่ไหมต่างชาติเนาะ
ทำไมอ่ะตีสี่แล้วตลาดวายเหรอ ไม่สิอย่าทำกันอย่างนี้เนาะ อันตรายมากเลย
โหน่ากลัว
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปอีกข่าวหนึ่งนะฮะเป็นเหตุการณ์แก๊สบ่มส้ม
อ่ะ
ระเบิด เหตุการณ์นี้ทำให้คนงานนะฮะบาดเจ็บสองคนด้วยกัน
ค่ะ
นะครับเสียงดังสนั่นเลยลองชมครับ
แก๊สบ่มส้มอุ้ย
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
อันนี้สภาพหลังจากที่ระเบิดแล้วนะครับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่โรงรับซื้อส้มแห่งหนึ่งที่จังหวัดแพร่ฮะเวลาประมาณสองทุ่มของวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะครับก็มีคนงานครับได้รับบาดเจ็บสองรายด้วยกันคนหนึ่งบาดเจ็บที่ศีรษะนะฮะอีกคนหนึ่งบาดเจ็บที่แก้วหูที่หูอ่ะเขาบอกว่าทำให้แก้วหูเนี่ยฉีกเลยนะครับ
อื ม
ความเสียหายฮะก็ทำให้โกดังฝ้านะครับแล้วก็ไอ้พวกกระบ้งกระเบื้องของออฟฟิศเนี่ยถล่มพังไปหมดเลย ทางเจ้าของโรงรับซื้อส้มนะครับนายรัฐิพลเนี่ยบอกว่าขณะที่เกิดเหตุนะครับเป็นช่วงที่กำลังบ่มส้มอยู่ก็ผ่านไปประมาณสิบนาทีฮะจากนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นรุนแรงแต่ว่าไม่ทราบสาเหตุจริงๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกทำแบบนี้ทุกวันเนาะแล้วก็ทำอย่างนี้เป็นประจำปริมาณในการทำก็เท่าเดิมครับก็คือมีการชั่งตวงวัดนะก็คือส้มสิบลังใช้แก๊สสามกิโลกรัมก็ใช้แบบเนี้ย ใช้แบบนี้เสมอเลยเลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นนะฮะซึ่งผลจากแรงระเบิดในวันนั้นนะครับทำให้ประตูบ้านทุกบานพัง
อืม
หลุดนะครับรถยนต์ฮะกระจกแตก สำนักงานอบตนาพูนซึ่งอยู่ติดกับเอ่อไอ้ที่เนี่ยตรงที่ระเบิดเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเสียหายด้วย
โอ้ย
และความดังของแรงระเบิดเนี่ยนะฮะเสียงดังไปถึงตำบลแม่สินซึ่งห่างไปสามสิบกิโลเมตร
สามสิบกิโลยังได้ยินเลยเหรอ
ไกลมากนะ
โอ้โห
ไกลมากนะครับก็เบื้องต้นนะฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็เดี๋ยวเข้าไปตรวจสอบแล้วก็หาดูว่าเอ๊ะในการทำครั้งนี้มันมีตัวแปรอะไรที่ทำให้เกิดปฏิกิริยากับสารเคมีหรือเปล่า มันถึงได้ระเบิดเพราะว่าในเมื่อเจ้าของไอ้ตัวโรงโรงเนี่ยโรงโรงบ่มเนี่ยเขาบอกว่าการผสมอะไรมันเหมือนเดิมไง
ค่ะ ก็ทำเป็นประจำอยู่เรื่อยๆ
เออแล้วมันระเบิดได้ยังไงอ่ะ
แปลกใจเหมือนกันแปลกใจอย่างหนึ่งเชื่อไหมเพิ่งรู้บ่มส้ม
เออเพิ่งรู้เหมือนกัน
ทำ บ่มส้มทำไมบ่มให้สุก
ให้มันสุกเร็วขึ้นเหรอ
อ๋อบ่มให้สุกแล้วดูน่ากิน
จากเขียวๆเหรอ
อ๋อเอาเนี่ยเพิ่งรู้ หนูนึกว่าส้มก็เก็บมาจากสวนแล้วก็มาล้างๆแล้วก็มาขายบ่มเพื่อให้สีมันน่ากินให้มันสุกขึ้นแล้วส่งออกไปขาย
ก็เหมือนเราเอามะม่วงใส่ไปในถังข้าวสาร
เหมือนหรือว่าเหมือนเวลาโทรศัพท์เปียกเอาใส่ถังข้าวสาร
บ่ม ให้มันหายชื้น
ให้มันหายชื้น <laughs> ความเชื่อโบราณนะเนาะ
เออแต่ก็เพิ่งรู้นะว่าว่าส้มเขามีการบ่มแบบนี้ด้วย
เออเพิ่งรู้ โอ้โชคดีไม่มีใครเป็นอันตรายแต่ว่าก็มีบาดเจ็บนะคะซึ่งหลังคงหลังคาที่ดูตามภาพนะเป็นรูเบ้อเริ่มเลยพี่ก๊อฟ
อืม จริงน่ากลัวมากเลยอะ
กลัวมันก็เหมือนระเบิดดีๆนี่แหละถ้าแรงอัดมันแบบ
แต่เสียงดังสามสิบกิโลจริงเหรอสามกิโลเปล่า
สามกิโลสามสิบหนักไปนะ
อ๋อแม่สินอยู่สุโขทัยเออจริงสามสิบกิโลโอ้โหดังมากจริงๆนะ
แล้วคนบริเวณนั้นก็คงต้องได้ยินกันหมดสิถ้าสามสิบกิโลได้ยินก็น่าจะได้ยินแต่บึ้มไกลๆอย่างนี้แหละ
อืม
เออโอ้น่ากลัวน่ากลัวต้องระวังนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะโปรยหัวไว้ก่อนเบรกหน้านะมีแต่เรื่องน่าสนใจสิ่งลี้ลับก็มีงูก็มาเปิดห้องไปเจอขยะสูงท่วมก็มีโอ้โหแต่ละเรื่องเดี๋ยวกลับมาค่ะ